นี่เลยนะครับ หลังจากที่ประกาศข่าวดีว่าตั้งครรภ์ได้ลูกชายคนแรกนะครับสำหรับนาตาลี เดวิสมีโอกาสได้เจอเจ้าตัวก็อัปเดตกันบอกท้องมาละห้าเดือนนะ แพ้มากถึงขั้นแบบเหม็นสามี
เขาไม่ถึงขั้นเหม็นสาม
อ๋อไม่ไม่ถึงีขั้นใช่ไหมไม่ได้เหม็นนะ
อ่า
<laughs> ส่วนกำหนดคลอดประมาณต้นปีหน้านะครับ มีคุยกันบ้างนะครับ บอกว่าเอ๊ะอาจจะต้องเอ่อเลี้ยงลูกเองที่ต่างประเทศเพราะว่าสามีเนี่ยต้องตามสามีไปนะครับ แต่จะเป็นประเทศไหนเดี๋ยวก็ต้องรอ
เพิ่งจะดีขึ้นจากแพ้ท้องเองก็เลยแบบพอแบบออกไปซิ่งไกลๆบ้านได้ปกติก็จะวนอยู่แค่แถวๆบ้าน
นะครับส่วนเรื่องงานพอมีน้องต้องเบรกก่อนครับ
ประมาณ สิบเก้า สัปดาห์ก็ใกล้ๆจะห้าเดือน หนักมากคือใครที่ท้องแล้วไม่แพ้ท้องเนี่ยคือโชคดีมาก ของอาตรีจะแพ้แบบไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบภาแบบภาวะทางอารมณ์บางคนจะแบบโหแบบจิตใจอ่อนไหวง่าย หรือว่าแบบร้องห่มร้องไห้อะไรเงี้ยหรือแบบเหม็นสามี ทุกวันนี้สามีถามว่าเมื่อไหร่จะเหม็นพี่สักที <laughs> ตอนนี้ก็น้ำหนักเพิ่งขึ้นมาประมาณโลโลครึ่ง แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าไปซาวคือนางตัวใหญ่ไปเกินหนึ่งอาทิตย์ แบบแก่กว่าเด็กไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ ดูจากที่แปนตาซาวคือแบบว่าถีบแบบคือเพิ่งรู้ว่าในถุงน้ำคร่ำเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเศษเซลล์เล็กๆอะไรเงี้ยเวลาเราไปซาวเขาก็จะถีบจนแบบเศษในนั้นมันเหมือนถนนลูกรังอ่ะมันแบบฟุ้งขึ้นมาเลยแบบน่ากลัวมากออกมาก็คุณยายก็จะรับบทหนักใช่คือเราก็ทานเท่าที่เราทานได้อะไรเงี้ยอาศัยแบบทานน้ำเย็นทานนมทานไข่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มแบบกลับมาทานได้นิดหน่อย แต่ก็ยังมีบางวันที่แบบเป็นมิตรกับโถส้วมอยู่บ้างเอ่อน่าจะประมาณกลางกลางปีหน้าก็ลูกก็น่าจะสักแบบห้าหกเดือนไปแล้วแล้วก็ค่อยหิ้วไป คิดว่ากลางปีหน้าน่าจะโอเค ไม่งั้นเราจะแห้งตายกันอยู่ที่นี่แล้ว ยังไม่ได้เออยังไม่ได้รู้แบบระบุแน่นอน คือความตั้งใจก็อยากจะเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นจากคุณแม่หรืออะไรเงี้ยที่เขาก็เลี้ยงเรามาเองเลี้ยงน้องสาวเรามาเองเราก็เลยรู้สึกว่าเออเลี้ยงเองมันก็คงสนุกดีแล้วก็น้ำหนักก็คงจะลงเร็วด้วย อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่ก็นั่นแหละคือไปอยู่เมืองนอกมันเราต้องดูแลตัวเองชีวิตครอบครัวที่เราเลือกแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องอาจจะได้อย่างเสียอย่าง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ